อย่าบอกนะครับอีตอนที่ออกรายการกับเทียนรอบที่แล้วก็ท้องอยู่แล้วก็ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ว้าย
ก็คือไม่มีคนอื่นเป็นแม่หนูได้ ยังไงแม่ก็อยู่ที่เดิม ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มา
ตกลงอีท้องเที่ยวนี้มีผัวจริงไหมคะหรือว่าท้องไม่มีพ่อ
ช็อกยังแบบฉันท้องเหรอเนี่ยนี่คลอดแล้วเหรออ้าวนี่ลูกมาจากไหนเนี่ยคือมันทุกอย่างมันเร็วมากๆลูกสองคนแรกยังเคลียร์ไม่จบเลย ยังคิดถึงกันอยู่เลยยังไม่เจอกันเลยเราก็ไม่อยากจะมี แต่ทีนี้พอถึงจุดนี้แล้วในเมื่อลูกคนนี้อยากจะมาเกิดต้องให้เขาเกิด
ตั้งชื่อลูกหรือยังคะเนี่ย
ชื่อเล่นว่าซิดนีย์น้องซิดนีย์
ซิดนีย์
เมืองซิดนีย์
ห นูไปทำกันที่ซิดนีย์เหรอคะว้ายตายเดียนถามน่าเกลียดมากเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่า darling ของคุณก็เขาก็เป็นพ่อหม้ายเหรอ
ใช่
ทำพิธีมงคลสมรสหรือว่าจะมีจดทะเบียนสมรสไหมคะ
ไม่มีเด็ดขาด
แล้วหนูไม่มีทะเบียนสมรสเป็นตัวผูกมัด เขามีเมียใหม่ไปจะทำยังไงหรือยะ
ก็มีไป
ค่ะ
ก็ลูกเป็นของฉันจบ เป็นมาก
แล้วอมยิ้มได้อย่างนี้เลยเหรอ ใครอะมาแอบซุกเธอ
เนี่ยภาพลับ <laughs> ไม่อันนี้คือ
โอเคแล้วกัน มีอีกไหมคะ พอหมอเขาอุ้มมาวางให้เสร็จเรียบร้อยแวบแรกที่หนูเห็นหน้าลูกหนูรู้สึกยังไงปุ๊กกี้
มันเยอะไปหมด
พร้อมแล้วที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง